ตรวจวัตถุอันตรายกึ่งบริการที่สนามบิน skills skill ที่เราจะใช้จะเป็น skill ในเรื่องของ situation awareness จำ keyword นี้ไว้นะลูก จะเด่นสำหรับเรามากเลยคือ situation awareness situation awareness คือการที่เราต้องเป็นคนที่แบบ ด้วยความที่เราต้องตรวจตาวัตถุอันตรายถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้ามันมีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันผิดแปลกไปจากปกติ เราจะต้องมีเรดาร์นั้นบอกทันทีเลยว่าเฮ้ย อันนี้มันดูแม่งๆ เราอาจจะต้องเรียกตรวจถูกไหมหรือเราอาจจะต้องแบบ observe เป็นคนที่แบบว่าสังเกต พวกเนี้ยเราเรียกกันว่า situation awareness skill นี้นะลูกสำคัญมากในงานแอร์เช่นเดียวกัน ตรงนี้เอาไปเป็นจุดเด่นของตัวเองได้ อย่างที่สองเป็นเรื่องของ leadership ได้เหมือนกันนะ ยกตัวอย่างเช่น เกิดสมมุติว่าเราไปเจอวัตถุหนึ่งที่เราสงสัยว่ามันอาจจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะ เราจะต้องมีการ take action บางอย่าง เราอาจจะต้องแบบเฮ้ยต้องรีบไปบอกหัวหน้า ต้องรีบไปแจ้งไปรายงานใครก็แล้วแต่ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะต้องใช้ initiative ก็คือการ take action ก่อน ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็น quality ของภาวะผู้นำได้ กึ่งบริการก็ได้พูดคุยกับผู้โดยสารด้วยถูกไหม ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ communication skills แล้วก็มีในเรื่องของ teamwork แน่ๆ